พี่ยังเลยเลยที่
ไม่มีคน
ไม่มีคนดึง
ไม่มีคน
อยู่108นะ
กาสอดไปแล้วแรกแล้วพี่
ไม่หลุด
ตัวเอง
ว่างเลย
ที่อยู่ล่างมีตัวพี่มีตัวไว้ไงตรงล่างพี่ไม่ได้ แล้วถ้ายิงไหนก็ยิงได้เลยก็ตรงยิงสองตัวแล้ว
แต่เขาเล่นได้เล่นได้
จังหวะ
ไม่ได้
ที่
โยมแข่งทีมไหน
อะไรนะ
แข่งคู่ไหนพี่โดม2 ทุ่มอะไรเขาเลื่อนหมดแล้ว2 ทุ่มจบแล้วอ่ะ2จบแล้วนะ
พี่แข่งไปแรกอ่ะ พี่แข่งไปเนี่ย
แข่งแค่นี้ใช่ไหมนะ2 หมดแล้ว
เอาไว้ก็ได้แข่ง
เขาจบไว นี่จบไวนะตามก่อนเวลานะ
ไปประมาณ6 เมตร เขากาเรียนไป20 นาที
ทีมพี่โดมยังไม่เห็นมีใครมาเลย
มาตามเวลาก็แข่งตามเวลา
จะมีได้ไงอะเจ็บไปสอง เจ็บไปสอง
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนคนแล้ว
ยัดไส้แล้ว
อ๋อถ้าเราแข่งตามเวลาไม่ได้ผิดที่เรา
เกมไงเกมไม่ลงอ่ะ ใส่หัวนี่คือ
ไม่รู้พี่
เท่าไหร่แล้วพี่ไม่เห็น
แจ็คโทรศัพท์อยู่ไหนวะ ไม่รู้เรื่อง วางไว้ไหน นั่นดิวางไว้ไหนวะ หรืออยู่ในรถวะ
เดียวถูดังอยู่นะเมื่อกี้
โอ้ยไล่มาเลยอ้าว แจ็คกันแจ็คขึ้นข้างหลังนี่พี่เหรอ
ตั้งยืด ยืน ยืดเลย 30ไม่เยอะ30นี่จะน้อย เขาไม่ได้เล่น3-4 ปี
เราไล่มา
ถ้าจบก็คือกลับบ้านเลย แต่เราไม่ควรจะแข่งต่อแมตช์เลย แล้วพรุ่งนี้เป็นแมตช์ที่สาม เป็นแมตช์แบบรอบเลยอะ แต่รู้แล้วรู้ว่าเจอใครแค่มานั่งดูเฉยเจอใครนะ
เออไล่ไล่มาเฉยเลย น้องเบอร์สองเล่นสนามบางเรียน
ใช่ใช่
เออคนนั้นก็เก่งคนนั้นก็เก่งนะ
ก่อนแข่งวิ่งมา
ไอมา
ถ้าตึงๆอ่ะตึงๆแบบต้องวิ่งไล่ตลอดเวลาตายแล้ว
เฮ้ย อะไรอย่างนี้
อะไรอ่ะ เดี๋ยวไม่ต้องโชว์เยอะ
มาไหม
เสื่อม ไหน
ไปวันไหน
ไปไหน
แล้วพี่ก็
เอาไม่แข่งอ่ะ
แข่งยืดยาวไปวันนี้แหละคืนนี้แหละ
แกไปยืดนะมั้ย
ไหนเมื่อไหร่มึงจะมาซ้อมเมื่อไหร่มึงจะซ้อม
ไม่เห็น
เฮ้ยวันจันทร์
ไหน 16 17มึงอ่ะ แข่ง16 17คุยอะไรของมึงโอ้ยทำมาเป็น บอกกูนี่กูแข่งรายการเดียวกับมึงกูดูตารางอย่างดีแข่ง16 17เป็นนั่นจบไอ้สัตว์
แข่งเร็วไม่มีเลท
ควยเหี้ย
แข่งเร็วไม่มีเลท
มาก่อนก็แข่งก่อนนะ
มึงแข่งที่ไหน16 17มึงแข่งที่ไหน
ไปมาแบบก็แข่งได้เลย
ปกติถ้าแข่งจบเท10 นาทีก็ต้องรอ 10นาทีถึงจะแข่งอันนี้ปุ๊บเจ็บปุ๊บเขาเรียกลงมาเลยไง
มึงบอกมึงแข่ง 16 17 มึงไม่ได้บอกมึงกลับบ้าน16 17 มึงเหี้ย
ก็เลยไว
พี่นึกว่าจะเลท
เฮ้ย
ไม่เลท
เผื่อเวลา20 นาทีอะ
อืม
ไปไหนก็ไปไป
แข่งแค่10 นาทีแล้วเวลาไม่หยุดเลย
หวยไม่รู้เรื่องแล้วไอ้เหี้ย
เออแข่งเร็ว
อยากเล่นปะ
ไม่เล่นไม่เล่น พอบาสแข่งไปแล้วนี่ได้ดูปะ
แพ้ดิไอ้
ไม่เท่าไหร่เด็กเด็กในสังกัด
เออ
จบเกม21แน่เลยกูว่า
ทีมพี่ไม่มาด้วยเลยอ่ะ อ้าว พี่เขาแข่งเร็วเนี่ย
ผมยิงคนเดียว
เอาบาน่าเจอทีมพี่ปิง
อ้าว เขาไม่ลงมาดิ
แต่ไม่น่าแต่น่าจะเจอกันลึกลึก
นี่เท่าไหร่พอ
ปิ๊กดี
ถ่ายเรื่อยๆเลย
โอเค
อะไรของมันวะน่ะ
ไอแดนน้องรัก ไอแดนอ่ะ ไอแดน
มึงจะซ้อมไหมเนี่ยมึงจะซ้อมไหม อุ้ยซ้อมคุยอะไรซ้อมว่ายน้ำมึงอะนะ โอ้แตกเหลี่ยมไม่ทัน มันเสมอได้มันสูสีได้ยังไงวะทีมเนี่ย
กูเพิ่งพูดเอง
ถามจริง
กูเพิ่งพูดเอง
ไอแดนเอาหน่อยแดน
ทำไมคอบานเขาเปลี่ยนเสื้อเหมือนจะแข่งอีกอะ
ไม่มีแข่งแล้วพี่พอบาสแข่งอีกทีพรุ่งนี้
เหรอ
มาแค่แมตช์เดียวเขายังถามกูอยู่เลยให้กูมาทำไม แข่ง6:40เรียกลงแต่6:20เลยสัตว์
เนี่ยเขาเปลี่ยนเสื้อกันทำไมอะแล้วไปแข่งต่อเหรอ
ไม่มีแข่งแล้วพี่
ก็เนี่ยเขาเปลี่ยนเสื้อกันหมดเลยเสื้อทีมหมดเลย เพื่อนไอ้อะ
เขาน่าจะไปอาบน้ำกันมั้ง
เอาเหรอ
ใส่เสื้อไปอาบน้ำ
นัดกัน นัดกันเหมือนพี่นึกว่ามีแข่งต่อ
กูพูดจริงๆ เขาบอกจะอยู่ดูแบ็คอารีนาก่อนมั้ง
แข่งแล้ว
ไม่เขา
ไอ้ไม่มาแข่งที่นี่วะ
ลงแข่งชื่อทีมอื่นเปล่า
กลัวมันจะง่ายไปดิ
กูเรียกว่าได้ลุ้นนะทีมึงไม่ได้เต็งแล้วตอนนี้
5,000สำคัญกว่าไอ้บอก
<laughs>
เนี่ยแบ็คที่ได้เนี่ยเอ็กเซเลชั่นเนี่ย
โอ้
ตอนนี้เข้ามา มึงรู้ยังไงสุดดี
ทีที่ปากแข็งที่หนึ่งที่ดียังไม่เห็น
เพิ่งมาไอ้เพิ่งมา
ไปเว้ยสนามบ้านเว้ยแต่ลองใหม่
ไม่ช่วยเลย
เอกวายเอ้ยแต่ที่จะยิงต่อ โดนอีก
ไอ้โมโมยิงเลย
เอาเรื่อง
โหมีอีกนะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์โอ้ย
เขามีแข่งอีกนะ เขามีแข่งอีก
ใช่
สนามนั้นอ่ะ
อ๋อมันจบไวมันจบก่อนแล้วมันเลยแบบเวลาเลยปล่อย
เออมันจบไวมันยังไม่ได้เวลาเขาไงเขาก็ต้องรอตามตาราง ถ้ายังไม่มาก็ต้องรอเขาหน่อย
แบ็คอารีนาเอ็กเซเลชั่น
สบาย
ทันทันทัน ไปขอโทษน้องหน่อยก่อน
ตัว
BBS ไม่ส่งว่าจะได้มาโดนยำ
ไม่ได้ บอกว่าเขาจะส่ง เนี่ยพี่ปาก
ไม่ส่งอะดีแล้วส่งมาก็แพ้โดนเละ
มาก็
น้อยได้รอบแปดหรอวะ
พอบานก็งั้นๆน่ะก็รอวัดใส่ พอบานส่งกี่ทีม
ทีมเดียว ตอนแรกเคยได้พิกกี้มาเล่นเลยพิกกี้แฟนไม่สบาย
ยอมแพ้
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเอาก๊อฟฟ้ามาแทน โดนแน่ กูให้พี่ก๊อฟจัดการ
ยอมแพ้ใช่ไหม
สงสัยหน้าตาโมส้นตีนให้
เพราะอีกทีมหนึ่งมันแค่กระสาวิเทศมันเป็นเด็กนะ
แกแต่งศอก น่าจะแตกคนแรก
เราแต่ว่าเขาก็อยากอยู่สายที่เรามันสายที่เราอยู่
อุ้ยอุ้ยโอ้ย
บอกแล้วรอบแปดอ่ะเราจะไปเจอแม็กอารีนาทีมแรกอ่ะ ที่เราเล่นไป
ไม่ชน
เขาจะอยากเจอมากกว่า แต่เขาจะเจอคอมมานรอบสี่นะ
โอ้
ยังลงกันหมดแล้ว
สวย ต่อต่อต่อ
ไม่ไปทาง
เอาเลยเอาเลย